สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่งานHUAWEI eKit ร่วมกับ TCT ซึ่งเป็นพันธมิตรผู้จัดจำหน่าย GOLD PARTNER อย่างเป็นทางการในประเทศไทยครับ ซึ่งHUAWEI eKit เนี่ยมีผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ๆ ที่เหมาะสำหรับลูกค้ากลุ่ม SME เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Switcher Router Idea Hub ซึ่งในงานเนี่ยจะมีรายละเอียดอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับ โดยงานนี้จัดขึ้นวันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 2567 ที่โรงแรมเซินเจิ้นทาวเวอร์ จัดแสดงบูธสินค้ามากมายโดยเริ่มจากHUAWEI eKit เป็นแบรนด์ย่อยที่ออกแบบมาสำหรับธุรกิจการจัดจำหน่ายภายใต้หัวเว่ย มุ่งมั่นที่จะตอบสนองความต้องการด้านดิจิทัลของ SME ให้ดียิ่งขึ้น พร้อมทั้งช่วยให้พันธมิตรตัวแทนจำหน่ายพัฒนาธุรกิจของตน และขยายโอกาสในตลาด SME ซึ่งง่ายต่อการซื้อขาย ติดตั้ง บำรุงรักษา เรียนรู้ และใช้งานในสถานการณ์ทางธุรกิจต่างๆ และในโอกาสนี้หัวเว่ยได้ประกาศแต่งตั้งบริษัท TCT WATASHI GROUP เป็นตัวแทน GOLD PARTNER รายใหม่ เพื่อสนับสนุนการขยายธุรกิจในตลาด SME ได้ง่ายมากขึ้น
และนี่ค่ะถือว่าเป็นความร่วมมือที่ได้เริ่มต้นใหม่นะคะอย่างเป็นทางการแล้วระหว่างHUAWEI Thailand และ TCT WATASHI GROUP ค่ะ
สำหรับกลุ่ม Product นะครับของเจ้าตัว HUAWEI eKit นะครับวันนี้ผมขออนุญาตพาไปรู้จักทั้ง 4 Portfolio นะครับตัวแรกอยากพาไปรู้จักตัวนี้ครับเจ้าตัว Smart Board ที่ชื่อว่า eKit Idea Hub นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัว Smart Board นะครับที่มาพร้อมกับระบบ Conference Meeting นะครับสามารถที่จะเขียนได้นะครับอย่างสะดวกสบายนะครับแล้วก็เรียกว่าในห้องประชุมเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นเจ้าตัว Smart Board ตัวนี้เนี่ยครบจบด้วย Terminal เดียวได้เลยนะครับถัดจากตัว HUAWEI eKit Idea Hub นะครับผมอยากพาไปดูอีก 3 Solution นะครับไม่ว่าจะเป็น Solution เรื่องของ Networking นะครับต้องบอกว่าอย่างตัว Networking เนี่ยโหยมี 2 เทคโนโลยีเลยนะครับอันแรกตอบโจทย์ Fifth Generation of Fiber Optic หรือ F5G นะครับก็ต้องบอกว่าเรามี Solution FTTO นะครับพออยู่ใน Product Line eKit เนี่ยเราก็เรียกมันว่า Mini FTTO นะครับเจ้าตัว Mini FTTO เนี่ยจะมาช่วยให้เราเดินสายน้อยลงนะครับภายในพื้นที่ที่เราต้องการนะครับเรามีเรียกว่าการรองรับการขยายตัวในอนาคตได้ดีกว่านะครับถ้าเทียบกับเทคโนโลยีแบบเดิมเนี่ยอาจจะต้องเรียกว่าเดินเคเบิลใหม่ทุกๆ 3 ปี 5 ปีนะครับถ้าเป็นแบบ fiber optic เนี่ยก็ใช้ได้หลัก 10 ปีขึ้นไปนะครับรวมไปถึงเรื่องของการใช้งานสัญญาณที่เรียกว่ากินไฟน้อยลงด้วยนะครับ cost การลงทุนก็ต่ำลงนะครับเพราะฉะนั้นตัว HUAWEI eKit Mini FTTO ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับ Fiber Optic Networking นะครับผมพาไปดูต่อทางด้านนี้นะครับในมุมของเราอาจจะเรียกว่า IP Network หรือว่า Traditional Network นะครับก็เป็นตัว Network สำหรับลูกค้าองค์กรนะครับในที่นี้สำหรับ eKit เองเช่นเดียวกันครับเรา เน้นในกลุ่มของ SME นะครับ Small and Medium Enterprise นะครับ เพราะฉะนั้นในมุมของ Network ครับเราก็เรียกมันว่า SME Network นะครับ Huawei มี Product Line ที่ครบเหมือนตัว Enterprise Network เลยนะครับ แต่ว่าเราทำให้มันย่อมเยาวลงนะครับ ใช้งานง่ายขึ้น มีราคาถูกลงนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับผมพาไปดูกลุ่ม Product ที่เราเรียกว่า Storage หรือว่า Data Storage นะครับ ซึ่งโดยปกติถ้าเป็นลูกค้าองค์กรเนี่ยเราก็จะเป็น Storage ที่หน้าตาเป็นตู้ขนาดใหญ่นะครับที่เก็บข้อมูลเยอะๆนะครับ แต่ว่าพอเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มลูกค้า SME เนี่ยแน่นอนว่าเราอยากได้อะไรที่ง่ายขึ้นนะครับ เล็กลงนะครับ Huawei ก็จะมาพร้อมกับตัวนี้ครับ eKit Store นะครับที่เป็นตัว SSD card นะครับก็ออกแบบมาสำหรับกลุ่มการใช้งานในธุรกิจ SME การเก็บข้อมูลในกลุ่มธุรกิจ SME นะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้ง 4 Product ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะทำงานง่ายๆนะครับผ่านแพลตฟอร์มใหม่ของ Huawei นะครับที่ชื่อว่า Huawei eKit เว็บไซต์นะครับ ekit.huawei.com นะครับหรือจะเป็นตัว Huawei eKit Application นะครับไม่ว่าจะเป็นการดูข้อมูล Product นะครับการทำ quotation ต่างๆนะครับการทำ deployment ก็ง่ายมากๆนะครับทำผ่านแอปบนโทรศัพท์มือถือนะครับใช้เวลาผมว่าไม่ถึง 3 นาทีนะครับสามารถที่จะ deploy ระบบ 1 ระบบเสร็จได้แน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะทำอะไรที่มัน complex มากขึ้นนะครับอยากจะเรียกว่า configuration มันเพิ่ม หรือว่าอยากจะดูข้อมูลจากหลาย ๆ ลูกค้าหลาย ๆ project พร้อม ๆ กัน ผมก็จะแนะนำเป็นเจ้าตัว Huawei eKit เว็บไซต์ตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าท่านใดสนใจนะครับในกลุ่ม Product Line ของ eKit ของ Huawei นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ Huawei โดยตรงนะครับหรือว่าจะติดต่อผ่าน Gold Distribution Partner ของ Huawei อย่าง TCT WATASHI Group ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็สำหรับผมในวันนี้ก็ขอบคุณครับ
Warmly welcomes everyone to join this event, Huawei's eKit with TCT's group. And TCT is our new Huawei's eKit golden partners. And from the last years, Huawei launched the eKit products is dedicated for the SME market. And it's including the switch routers and ID Hub and FTTOs and a lot of the very good innovative and very good products, and to help the SMEs to connect it to the internet and helping them the digitalizations. And warmly welcomes everyone who join us to test our products, to use our products and feedback our products. And our Huawei's eKit products will be the best choice for all of the SMEs, the partners and customers. Thank you.
Network ของ Huawei มีนานแล้ว แต่ Huawei eKit ออกมาเพื่อรองรับ บริษัท SME อยู่ในประเทศไทย อย่างเช่น มหาวิทยาลัย อย่างเช่นโรงพยาบาล อย่างเช่นโรงแรม หรือออฟฟิศโรงงานต่างๆนะครับ สินค้าพวกนี้สำหรับ SME โดยเฉพาะเลย ใช้ดีใช้ง่ายแล้วราคาไม่แพงด้วยนะฮะแล้วคุณภาพของ HUAWEI ทุกท่านคงจะทราบอยู่ว่าเขาดีอะและราคาไม่แพงนะฮะนี่จุดขายของ HUAWEI นะครับสำหรับบริษัท TCT WATASHI GROUP เราอยู่ประเทศไทยปีนี้ครบรอบ 30 ปีนะครับ เรามีประสบการณ์ที่เป็น distributor ของหลายๆแบรนด์นะฮะนอกจากออฟฟิศใหญ่อยู่กรุงเทพมหานคร เรายังมีศูนย์โชว์รูมหรือศูนย์บริการทั่วประเทศไทยมี 5 แห่งอยู่ที่ทางเหนือทางใต้ ทางตะวันตกทางตะวันออกแล้วก็ภาคอีสานด้วยนะครับ ลูกค้าทั่วประเทศไทย ถ้าซื้อของเราซื้อของ HUAWEI eKit นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องที่สินค้า support ไม่ว่ากล่องซื้อสินค้า ไม่ว่าระหว่างซื้อสินค้าหรือหลังการขายของสินค้าที่ซื้อจาก TCT WATASHI ไปนะครับ เราจะมี service ไปถึงแต่ละภาคนะครับ เพราะนั้นลูกค้าสบายใจได้ นอกจากนั้นทาง TCT WATASHI เรามี call center 24 ชั่วโมงนะครับเบอร์โทร 1795 นะครับ ก็ลูกค้าใช้ Network ใช้สินค้าของ HUAWEI คงสบายใจได้ เราจะมีบริการ 24 ชั่วโมงฮะสำหรับ TCT WATASHI GROUP เรากับ HUAWEI จับมือกันหลายหลายปีนานมาแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่แค่ขาย HUAWEI eKit สินค้าตัวใหม่ตัวนี้ เราจับมือกับ HUAWEI ขายสินค้า HUAWEI เรื่องที่อินเวอร์เตอร์หรือที่งานเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์มานานแล้วแล้ว HUAWEI อินเวอร์เตอร์ค่อนข้างอยู่ในประเทศไทยขายดีทีเดียว ถ้ามีใครต้องการหรือสอบถามเพิ่มเติมมาติดต่อบริษัท TCT WATASHI GROUP ได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำHUAWEI AP 362ตัวจริง SME Network Antenna ขยายสัญญาณไกลถึง 20%นะคะ bandwidth 2.9 กินไฟน้อยเพียง 12 วัตต์ ราคาดี SME จ่ายสบายกระเป๋าค่ะ